แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญ พี่ๆด้วยนะฮะนะที่เป็นท่านสวยนะฮะ ผู้สูงวัยนะยะนะครับขอกราบเรียนเชิญพี่ด้วยนะครับตามมาเลยนะฮะ ทุกท่านเลยนะครับ ส่วนการแสดงของนักเรียนอีก2ชุดนะครับที่จะต่อจากรายการต่อไปนี้นะครับก็ขอให้ คุณครู เตรียมความพร้อมด้วยนะครับทั้ง2ชุดเลยนะ ชุดลำอวยพรอ่อนหวานนะครับชุดแรก ชุดที่2ก็จะเป็น ลำชุดเกษียณขอให้เกษมนะฮะ ครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผอ.พิสุทธิ์นะวีรจิตนะครับท่านผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรสาครขอกราบเรียนเชิญบนเวทีได้เลยนะครับท่านมาถึงแล้วครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านสมาชิกสภา ผู้แทนเทศบาลนครอ้อมน้อยนะครับ หลายท่านเลยนะที่ ท่านมีความเมตตาถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดี นะครับหลายท่านนะครับที่ มีความเมตตานะครับแล้วก็ อนุเคราะห์ให้การช่วยเหลือกับ โรงเรียนของเรานี่ตลอดทุกครั้งเลยนะไม่ว่าจะมี แล้วก็ท่านผู้บริหารนะครับท่านผู้อำนวยการในหลายท่านเลยนะโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการ ที่เคยเป็นรองผู้อำนวยการอยู่วัดศรีสำราญนี่นะครับแล้วก็ท่านไปเป็นผู้อำนวยการ ตามที่ต่างๆนะครับมีหลายท่านเลยนะครับ ท่านผอ.
วรณีพุกประเสริฐนะครับ นี่ครับ นะครับ อันนี้ไม่ใช่งานแต่งงานนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิด ใครถ่ายรูปแล้วอย่าไปลงเฟซบุ๊กไม่ได้นะ เดี๋ยวท่านผอ.สุเทพวานิชสำราญยุ่งเลย
ขาดแค่อะไรนะมงคลเหรอ
นะครับ
ผมเห็นที่แรกผมว่าอุ๊ย
ท่านผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าท่านเดินทางมาถึงยังนะครับ ท่านนายก somsak makchonlabot นะครับท่านนายกเทศมนตรีนครอ้อมน้อยนะ ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่ สมัย ชุดที่แล้วนะครับท่านเป็นประธานของคณะกรรมการสถานศึกษานะครับขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนะครับ ท่านเป็นมา2 สมัยนะครับแล้วก็หมดสมัย นะฮะตอนนี้ก็เป็นของท่านสสบุญชูเนถนอมนะเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ แล้วก็ท่านสทสมหมายน้อยเจริญนะครับท่านเป็นรองประธาน เป็นคณะกรรมการชุดใหม่ นะฮะที่ได้มา ดูแลให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือในด้านต่างๆของโรงเรียนของเรานะครับ เพื่อความเจริญรุ่งเรือง นะครับแล้วก็ทันสมัย นะครับมาตรฐานสากล แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเครือข่ายท่านผู้ปกครองของนักเรียนนะครับน่ารักทุกคนเลยนะครับ ใจจริงแล้วอยากจะเชิญมาทั้งโรงเรียนนะครับท่านผู้ปกครอง นะฮะ
อ๋อมี love scene ด้วยอ่ะ
สำหรับเสียงเพลงเนี่ยนะครับที่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้ฟังได้ชมนี่นะเป็นวงดนตรีของโรงเรียนวัดศรีสำราญราษฎร์บำรุงนะครับ CR Band แต่ที่เล่นในรุ่นพี่เนี่ย นะเป็นรุ่นใหญ่นะครับท่านเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พิทยา บางยุงนะครับแล้วก็อาจารย์ไพรัตน์นินวิไลนะครับส่วนรุ่นเล็กนี่ลงไปแล้วนะของโรงเรียนวัดศรีสำราญนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับลูกศิษย์ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะที่ ได้มาให้ความสนุกสนานนะครับในงานเกษียณอายุครั้งนี้นะครับ มีท่านไหนไหมครับขอ เรียนเชิญเลยนะครับ เอาละครับถือว่า ก็คงจะผ่านไปแล้วนะชุดนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ ขอพนักงานครูสุภาพบุรุษครับช่วยเคลื่อนย้ายด้วยครับ